บ่ได้ไปขี่รถเก็บผักเกษตรฝนตก ตำหลายหรือตำหน่อย
ตำแบบ
ตำเบิดนี้ก่อนเนาะมันมีรอบสอง
อืม
แซ่บๆ แกมาถ่ายหน้าแม่ค้า <laughs> แม่ค้าเป็นแม่บ้านนะคะมื้อนี้
อืม
บักนาวบักนาว เขาลืมเอาบักนาวออกมา นี่มา
ยังไม่พัง
มันพูดกลางวะ
ฮะ
มันพูดกลาง
เขาก็พูดกลางตั้งนานแล้ว
ทำไมน้องเล็กเราไม่น่าจะพูดกลางนะ
เออมันนั่น ล่าวแน่นั่นล่ะ
เขาเว้ากลาง
ข้าวปั้นมาพูดกลาง
แต่ว่าก็มีแอบตกอยู่จักหน่อย
อืม
อย่างสมมุติว่า ฟ้าร้องอย่างเงี้ยมันก็โอ้ฟ้าเลื่อมฟ้าเลื่อมเนาะ
อืม ไปโรงเรียนน่ะแหมไปโรงเรียนนั่นเด็กน้อยน่ะแหม
สดสองสอง
อันลูกก็เว้ากลางตกลาวคือหัวไอ้ครูก็สิแบบฟังไปหัวไปเนาะ
เออ
รถตำกันรถตำกัน เฮ้ยหืมสูตรเดียวกันแต่เรา
ข้าวปั้นมาพูดกลางตกลาว
แม่ลำแม่ลำ
สูตรเดียวกัน แซ่บเด้
อืม
สองสูตรเนี่ย
เนาะผสมกันแล้วแซ่บอีหลี
สูตรหนึ่งมันสิแบบว่า
ปลาเหลืองมันเค็มแบบว่าเค็มปิ๊ดเค็มปิ๊ดเลยไม่กลมกล่อมเนาะ
ใช่ อันเนี้ยมัน แบบว่านัว
กลมกล่อมอ่ะนัวนัวกล่อมอ่ะ
ๆเอาจานน้อยมาให้เราโพด ยั่วเลยได้ปะเนี่ย
อืม อืม
มันมีหมูกินตำบักหุ่งจักเทื่อ
ไปเปิดร้านที่ชลบุรีเลย
ไปพี่ฟ้าเนี่ยหนูอ่ะถ้าไปทำงานที่ธนบุรีนะบางแสนเสาร์อาทิตย์น่ะ ชิลมาก
ขายเลย
ขอชิมหน่อยเด้อ
อืม
ห้าโคกเดียวจบเบื้องปรุงเติม เจ้าบ่เชื่อ
ยันตะโมพอ
อืม
เนาะอร่อย เอา
นัวมันนัวไป
นัวแล้ว
ติ
เนาะเอา
นัวกันนัวสิ นี่ฉันกินเข้ม
เข้มเหรอ
อืม บอฉันกินเข้มมันอาจสินัวแล้วล่ะ